อันนี้คือเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการใส่ซิมนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อของเราเตอร์ใส่ซิมนะครับ วิธีการใส่ซิมนะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้าไปแล้วเนาะ แต่ว่าจะสาธิตให้ดูว่าใส่ยังไงบ้าง ก็คือให้เราเนี่ยหัน คว่ำซิมลงนะครับ ลักษณะนี้นะ คว่ำซิมลงไปแล้วก็ เอามุมตัดเข้าข้างในนะครับ แบบนี้แล้วก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ โอเค นี่คือการใส่ซิมที่ถูกต้องนะครับ เวลานำซิมออกให้ดันเข้าไปก่อน แล้วก็มันก็จะเด้งกลับออกมา แล้วก็ค่อยดึงออกนะครับ เอ่อช่องสี่ช่องนี้ก็คือ ช่อง ดับเบิลยู เอ เอ็น นะครับ ก็คือเป็นช่องสำหรับ ต่อสายแลนเข้าเนาะ เออครับสำหรับตัวนี้คือเป็นโหมดแบบว่า ต่ออินเทอร์เน็ตที่เป็นไฟเบอร์นะต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ ช่องแลนออกสามช่องนะครับ สายช่องออกนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มรีเซ็ตตรงนี้นะครับ จากที่เราใส่ซิมแล้วเราก็ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับ อันนี้คือสายเน็ตสายแลนนะครับ สายแลนนี้เราถ้าเราไม่ใช้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องเสียบนะครับ มาดูวิธีการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เราเปิด Wi-Fi ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดแช่ กดแช่เข้าไปก็จะเห็น Router นะครับ ตัวใหม่นะครับ ตรงนี้ ให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ ใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านนี้จะอยู่หลังเครื่องนะครับ แล้วก็ชื่อ Wi-Fi ก็อยู่หลังเครื่องเช่นเดียวกันนะครับ รหัสผ่านตัวนี้จะเป็น เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเคไหมครับ แล้วกดเชื่อมต่อได้เลย โอเค ตอนนี้เชื่อมแล้วเนาะ โทรศัพท์นี้จะไม่มีซิมนะครับ ผมเอาไว้ test โดยเฉพาะเลย ตอนนี้ใช้ Wi-Fi จากเน็ตตัวเราเตอร์อย่างเดียวนะครับ เราไปดู YouTube กันนะครับ สำหรับสัญญาณความแรงของอินเทอร์เน็ต ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ที่แบบว่าเป็น พื้นที่ห่างไกลชุมชนพอสมควรนะครับ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึง หมายถึงว่าสายแลนสายไฟเบอร์เนี่ยมาไม่ถึงนะครับ ผมใช้เน็ตจาก ซิมการ์ดอย่างเดียวเลยนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาสำหรับพื้นที่ที่ เน็ตอ่อนนะครับ ก็หลังจากเราเสียบ Router แล้วนะครับ เราให้เรา วาง Router นะครับ ไว้ที่สูงๆนิดนึงนะครับ อาจจะโยงขึ้นไปเหมือนเสาอากาศโทรทัศน์สมัยก่อนเนาะ นี่คือวิธีการทำตามพื้นที่ห่างไกลมากๆเลยนะครับ วิธีนี้ก็จะช่วยให้ รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้น เขาก็จะปล่อยสัญญาณลงมา ให้เราใช้ได้เนาะ
Lazada สองสอง ดีลเด็ดวันเลขเบิ้ลลดแรงสูงสุด หก ต่อ item look cute ให้เธอ look back แฟชั่นใหม่แต่ใจมีแค่เธอ gadget เก๋ไว้ say love you ช็อปฟิน in love
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ที่คุณชูวิทย์มีการขอโทษไปฝั่งดาราสาวไต้หวัน คุณชูวิทย์บอกว่าขอโทษในนามคนไทยทั้งหมดเลยคือไม่อยากให้มองว่าเมืองไทยไม่ดีนะคะ
ครับ
ซึ่งทางฝั่งดาราสาวไต้หวันเอง คุณอันหยูชิงค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณคุณ
โอเค นี่ฮะ นี่คืออินเทอร์เน็ตจาก Router นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ว่าจะดู YouTube นะครับ เล่น ไลน์ นะครับ หรือว่า จะทำงานออนไลน์นะครับ สำหรับ Router เครื่องนี้สามารถเชื่อมต่อได้ถึง สามสิบสอง อุปกรณ์นะครับ ใช้ดีนะ ใช้ดีมากๆ ถือว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็ ตอนนี้รองรับซิมรายปีได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทดลองอยู่นะกำลังทดลองอยู่ แต่ก็ใช้ได้มา สอง เดือนแล้วนะครับ ที่ ใช้ซิมเน็ตรายปีนะครับสำหรับเราเตอร์รุ่นนี้เลยนะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง หก นะครับ ขอบคุณครับ